วันนี้ไต้หวันพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มใหม่ สอง ราย ในจำนวนนี้ หนึ่ง รายเป็นชาวไต้หวันที่กลับมาจากประเทศสเปน ส่วนอีกรายเป็นคุณย่าของพยาบาลที่ติดเชื้อคนแรก ซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ยังไม่พบพยาบาลในโรงพยาบาลเถาหยวนติดเชื้อเพิ่ม จากการตรวจสอบของศูนย์บัญชาการโรคระบาดไต้หวันพบว่าการติดเชื้อแบบคลัสเตอร์ครั้งนี้มีสาเหตุมาจากผู้ป่วยรายที่ แปดร้อยสิบสอง ที่เดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งพักรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ชั้น สาม ของโรงพยาบาลเถาหยวน โดยแพทย์ที่รักษาเขาต้องเดินขึ้นลงระหว่างชั้น สาม กับชั้น เจ็ด ผลปรากฏว่าเมื่อแพทย์รายนี้ติดเชื้อจึงแพร่กระจายเชื้อไปสู่แฟนสาวที่เป็นพยาบาล ซึ่งเมื่อพยาบาลที่ทำงานในวอร์ดเดียวกันสัมผัสใกล้ชิด จึงทำให้เชื้อแพร่กระจายไปยังพยาบาลที่อยู่ชั้น เจ็ดขณะที่การหารือระหว่างแพทย์ที่ติดเชื้อกับพยาบาลอีกคนที่ทำงานร่วมกัน ก็ส่งผลให้พยาบาลผู้นั้นติดเชื้อ และแพร่กระจายต่อไปยังพยาบาลอีกคนซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่อาศัยอยู่กับสามีและลูกสาว นอกจากนี้ยังมีผู้อนุบาลชาวเวียดนามอีกคนที่ติดเชื้อ ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
它是一个基本的变变种的病毒哈，跟第一波完全第一波的那样的病毒是不一样的，换句话跟我们的去年的病毒是不太一样的。不过现在世界上大部分都是这个病毒，它属于一个强势的病毒哈。
ศูนย์บัญชาการโรคระบาดไต้หวันเผยว่าที่ผ่านมาไวรัสโควิด สิบเก้า ใช้เวลาฟักตัว ห้าถึงเจ็ด วัน แต่ครั้งนี้ใช้เวลาสั้นๆเพียง สองถึงสี่ วัน ซึ่งเมื่อเรียงลำดับพันธุกรรมของไวรัสแล้ว น่าจะไม่ใช่ไวรัสกลายพันธุ์จากอังกฤษหรือแอฟริกาใต้ แต่น่าจะเป็นไวรัสสายพันธุ์ ดี หกหนึ่งสี่ ที่มีอัตราการแพร่ระบาดสูง แต่ไม่ก่อให้เกิดอาการรุนแรง โดยพบการแพร่ระบาดอยู่ในสหรัฐอเมริกา เพราะผู้ป่วยรายที่ แปดร้อยสิบสอง ก็เดินทางกลับมาจากสหรัฐอเมริกาพอดี เมืองซินจูตัดสินใจแถลงข่าวยุติการจัดงานเทศกาลโคมไฟไต้หวัน ซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสอง ปีที่ไม่มีการจัดงานเทศกาลโคมไฟ คุณหลินจื้อเจียนผู้ว่าการเมืองซินจูชี้แจง สาม ประเด็นหลักยุติการจัดงาน ประกอบด้วยการเชื่อมต่อระบบและการจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มยากต่อการควบคุม ขณะที่ในสวนวิทยาศาสตร์ซินจูก็มีผู้ประกอบการกังวลว่าพนักงานอาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
这个台湾灯会来的人流哦，都绝对超过百万人次，而且这是一个跨区的一个人流，所以它增加了这个防疫的难度。
ผู้ว่าการเมืองต่างๆทยอยยุติการจัดกิจกรรมช่วงตรุษจีนก่อนที่งานโคมไฟไต้หวันจะประกาศยกเลิก งานโคมไฟซินผู่เมืองซินจู งานดอกไม้ไฟชีตูเมืองจีหลง งานโคมไฟเถาหยวนเกาสงไถจง และงานโคมลอยผิงซีนครนิวไทเปล้วนยกเลิกทั้งหมด นายเคอหวนเจอผู้ว่าการกรุงไทเปแถลงวันนี้ว่ายกเลิกการจัดกิจกรรมตลาดตรุษจีนที่ถนนตี่ฮวาเจีย ส่วนเทศกาลโคมไฟกรุงไทเปเลื่อนเวลาจัดงานออกไป ตลาดตรุษจีนที่ตี่ฮวาเจียดึงดูดประชาชนได้ปีละประมาณ แปดแสน คนครั้ง ซึ่งเป็นโอกาสของผู้ประกอบการ แม้ประชาชนจะรู้สึกเสียดายแต่เข้าใจว่าการป้องกันโรคระบาดต้องมาก่อน ช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า มกราคม ตลาดหนานเหมินทยอยปิดแผงขายของเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของกองอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนำอุปกรณ์เข้าไปฆ่าเชื้อทำความสะอาด ขณะที่ MOS Burger สาขาสถานี เอ เจ็ด ของรถไฟฟ้าสายสนามบินเถาหยวนก็ได้ปิดให้บริการ เนื่องจากทั้งสองแห่งเป็นสถานที่บนไทม์ไลน์ของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ยืนยันล่าสุด ศูนย์บัญชาการโรคระบาดไต้หวันแถลงเมื่อวานนี้ว่าพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศเพิ่มอีก สี่ ราย และยังได้ชี้แจงถึงไทม์ไลน์กิจกรรมของผู้ป่วย โดยรายที่ แปดร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นพยาบาลและอาศัยอยู่กับสามี ทั้งคู่ได้ไปซื้อของที่ตลาดหนานเหมินนครเถาหยวน ระหว่างวันที่ สิบสาม กับ สิบหก มกราคม ขณะที่บุตรสาวของพยาบาลได้ทำงานที่ร้าน MOS Burger สาขาสถานี เอ เจ็ด รถไฟฟ้าสายสนามบินเถาหยวน ส่วนกิจกรรมอื่นๆยังต้องรอการยืนยัน
A 七站哦，除了进行消毒以外，那么 A 七站的工作人员也必须进行哦自主健康管理，那而且不得这个混班支援到其他各站。南门市场哦，明天休市一天哦。
ตลาดนั้นเหมือนนครเถาหยวนนอกจากจะปิดทำการในวันที่ ยี่สิบ มกราคมแล้ว นายเจิ้งเหวินชั่นผู้ว่าการนครเถาหยวนย้ำว่าสถานที่สาธารณะ แปด ประเภท ซึ่งรวมถึงตลาดสด ผู้ประกอบการและประชาชนที่เข้าไปต้องสวมหน้ากากอนามัย หยุดให้ทดลองชิมทดลองใช้งาน ด้านเฉินซือจงกล่าวว่าพนักงานประจำสาขานั้นมีเพียงผู้ป่วยรายที่ แปดร้อยหกสิบห้า กับผู้จัดการร้าน ผู้จัดการร้านอยู่ระหว่างกักตัวยังไม่ได้รับผลตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่ง MOS Burger ออกมาแถลงว่าได้ปิดให้บริการสาขาดังกล่าวเป็นการชั่วคราว เพื่อฆ่าเชื้อทำความสะอาด กรณีพนักงานเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อรู้สึกไม่สบายใจอย่างที่สุด สถานการณ์ผู้ติดเชื้อในประเทศที่รุนแรงขึ้นทำให้หลายเมืองทยอยยกระดับการเฝ้าระวัง